เฮ้ย พวกแกเคยเข้าห้องน้ำแล้วอยากกรี๊ดบ้าง ใช่
ฮึบ ถึงเวลาที่เราจะต้องใช้5สอแล้วทุกคน
เปิดตัว
ข้อแรกสะอาด ไม่มีคราบ ไม่มีกลิ่น พื้นไม่ลื่น
สะดวก หยิบง่าย ของใช้ต้องพร้อม ชิดชู่ถังขยะต้องมี ครบ
สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจ
สบาย
ห้องน้ำดีต้องไม่ร้อน ห้องน้ำดีต้องไม่เหม็น มีแสง มีลม ระบาย
สุขลักษณะที่ดีต้องล้างมือทุกครั้งหลังเสร็จภารกิจ
ห้องน้ำสดใสใจตาไกล
ห้องน้ำก็เหมือนบ้าน ถ้าแต่งให้สวยก็อยากเข้าใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่
ทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีๆทุกคน
เห็นไหมถ้าพวกเราช่วยกันห้องน้ำโรงเรียนก็จะ
สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ
สวยงาม
5สอห้องน้ำในฝันต้องเริ่มจากมือของพวกเรา
ห้องน้ำสดใสใจ
เฮ้